ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลก็มาอัปเดตงานเนาะค่ะ รอบที่จะส่งต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะมีตัวใดแหน่มาเบิ่งกัน โอ้ นี่เนาะค่ะเป็นเทนนะคะ เทนข้างเดียวไม้ประยุงเนาะเอ้ยไม้อันไม้ประดู่เนาะค่ะเนาะ เทนข้างเดียวไม้ประดู่ค่ะแล้วก็มี ชานหัก ชานหักปรับบ่ได้เนาะค่ะชานหักหักได้เลย หักลงเลยปรับบ่ได้เนาะค่ะเป็นไม้ประดู่ดำเนาะค่ะ เป็นของลูกค้าเก่าเนาะค่ะเนาะสั่ง สั่งมาพิเศษต้องการพิเศษ นี่นะคะเป็นไม้ประดู่ดำ อันนี้เป็นไม้ประดู่ขาว <laughs> ช่วงนี้ก็ยายบลก็มีไม้ประดู่แบบนี้แหละค่ะสีขาวๆนี่แหละ หลายอยู่นะคะเนาะผู้ใดสนใจก็ ยิงกลางมาสั่งได้เนาะค่ะเนาะสำหรับ ลูกค้าคนใดที่ชอบของงามๆนะคะเป็นไม้ประดู่ แล้วก็มี ชานตรง ชานตรงทรงดอกบัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็มี ค่อนบนทรงดอกบัวเอ็นหลังนะคะ มีชานตรงอีกตัวหนึ่งอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะชานตรงสองข้าง ค่ะรอบนี้ก็สิมีอยู่ประมาณ หกตัวเจ็ดตัวคือเก่าล่ะค่ะ จังถ้าเบิ่งว่าช่างเพิ่นสิเฮ็ดได้จักตัวเนาะค่ะเนาะ คิดว่าสิเฮ็ด เจ็ดตัวละช่างเพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งว่าก็สิเวลาเก่าคือเก่าล่ะรอบนี้ก็เด้ วันพุธพฤหัสคือเก่านั่นแหละ นี่นะคะมีชานตรงอีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะ ชานตรงสองข้าง ทรงดอกบัวอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มี เห็น เห็นข้างเดียวทรงดอกบัวไม้ประดู่เนาะค่ะ อยู่นี่ก็เป็นหกก็ อยู่นี่ก็หกโตแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่างเพิ่นว่าสิเฮ็ดกระหังอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวที่เจ็ดเนาะค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นชานหัก ทรงดอกบัวเอ็นหลังชานหักปรับบ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นสั่งมาให้เอาแบบปรับบ่ได้ นี่นะคะเป็นชานหักเลย ไม้ประดู่ดำเนาะค่ะเนาะ เป็นชานตรง ชานตรงทรงดอกบัวเอ็นหลัง แล้วก็มีค้อนบนเนาะค่ะ ค้อนบนค้อนทรงดอกบัวเอ็นหลัง กระหังอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ รอบนี้ ก็แต่ก็คอยเบิ่งว่าสิได้ส่งมื้อใดเนาะค่ะเนาะ คอยติดตามเบิ่งว่าสิได้ส่งมื้อใดเพราะว่า ก็ยังเหลือขั้นตอนหลายอย่างอยู่ มื้อนี้ก็หังก็วันอังคารเนาะค่ะ ก็สิประมาณวันพุธวัน นั่นคือเก่าล่ะ พุธพฤหัสคือเก่าล่ะค่ะ ประมาณนั้นล่ะ คิดว่าเนาะค่ะเนาะ ตามรอบ ตามรอบที่เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพราะว่ากะหังว่าสิเฮ็ดกะทันได้ขึ้นมาอยู่เนาะค่ะทันได้เฮ็ดขึ้นมาอยู่ ก็จั่งถ้าคอยเบิ่งเดี๋ยวยายบล สิถ่ายรูปให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีกรอบนึง กะ ว่าสิเป็นตัวใดแน่เนาะค่ะ ช่างกำลังเฮ็ดประตูเนาะค่ะ ก็ไล่เก็บ รายละเอียดเฮ็ดประตูเฮ็ดชานก็อีกหลายมื้ออยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเบิ่งดู บ้านยายบลฝนตกเด้อค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าเนาะค่ะเนาะ ฝนตก มันเริ่มมาแต่มื้อเช้าแล้วล่ะแต่มื้อเช้าพอรินๆเนาะค่ะตอนนี้หังก็สิมาฮอด มันหังก็สิแห้งเนาะค่ะ ตกบึมๆอยู่ กำลังแห้งนะคะเนาะ ยายบลก็ถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อัปเดตงานเนาะค่ะเนาะ ที่จะส่งรอบต่อไป ประมาณหกเจ็ดตัวคือเก่านี่แหละค่ะ พยายามให้มันได้ประมาณนี้เนาะค่ะเพราะว่า เพราะว่าเดิน ลูกค้าก็รอคิวยาวเติบจักหน่อยอยู่ก็ช่างก็เลยเร่งอยู่เนาะค่ะเร่งมือ รอบนี้ก็สิมีแต่ง่ายง่ายๆก็สิ พอมีไอ้ชานหักเนาะค่ะชานหักสิเป็นรอบต่อไป ชานหักนี่มีสามสี่ตัวเนาะค่ะรอบต่อไปเป็นของชานหักเนาะค่ะเนาะ รอบนี้มีแต่ชานตรง ข้างเดียวสองข้างกับเทน นี่นะคะก็แนว ไปได้ไวๆจักหน่อย นะคะมี พิเศษมาตัวหนึ่ง ชานหักถอดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับลูกค้าคนใดอยากได้แบบนี้ก็มีไม้ประดู่ให้อยู่เด้อค่ะ นี่เป็นไม้ประดู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ไม้ประดู่ขาวๆนี่ ถ้าอยากได้ชานหัก ชานหักแบบปรับไอ้ถอดบ่ได้แบบนี้ก็ ก็มีไม้ประดู่ให้อยู่เด้อค่ะ แต่ว่าไม้ประดู่ดำบ่มีแล้วหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ มีแต่ไม้ประดู่แบบนี้ มันมีอยู่ชิ้นเดียวนี่ล่ะ ช่างเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ลูกค้า ลูกค้าประจำเพิ่นเนาะค่ะ สั่งมาหลายรอบแล้ว สั่งเพนียดนำยายบลหลายรอบแล้ว หลายโตแล้ว ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นมักของงามเพิ่นสั่งเอาแต่ไม้ประดู่ล่ะ หลายรอบก็มีแต่ไม้ประดู่ทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ ที่เพิ่นสั่งเอา เพิ่นมักของงามของสวยของงามเนาะค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ยายบลก็ไปหาไม้ประดู่มาให้ได้หลายแล้ว ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ไม้งามๆไม้ประดู่งามๆก็กิ่งกลางมาสั่งได้เด้อค่ะ เด้อ มาสั่งได้เนาะค่ะเนาะ มึงเนาะค่ะ ขนาดว่าท่านแล้วเด้นี่ก็ยังงามส่ำนี้ล่ะ เนาะ เป็นไม้ประดู่นี่ก็สิสวยคือกันล่ะค่ะ นี่ก็งามคือกันล่ะเห็นบ่นี่ ลวดลายของมันนี่โอ้ยชัดเจนขนาดเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งอัปเดตงานส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วเดี๋ยวยายบลถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะที่มันแล้วสมบูรณ์หมดซุอย่างก่อนที่ส่งของเนาะค่ะเดี๋ยวยายบลถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ